ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่ได้มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของการเตือนภัยนะครับเรื่องพายุฤดูร้อนวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแค่ทำให้ภาคตะวันออกเรายังคงมีสภาวะฝนตกเล็กน้อยนะครับในบางพื้นที่ในวันนี้และก็ในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นฝนก็คงจะลดลงเข้าสู่สภาวะอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนต่อไป ซึ่งในกรณีอากาศที่ร้อนเหล่าตรงนี้ครับและมีฝนตกเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงพฤติกรรมของการเจริญเติบโตของไม้ผลในภาคตะวันออกเราถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือฝนตกแดดออกจะสังเกตว่าเงาะก็จะสุกแก่ไวน้ำหนักดีขนสวยมังคุดเองนั้นก็จะกลายเป็นมังคุดที่สุกแก่ไวเข้าสีได้เร็ว ในกรณีของทุเรียนที่กำลังเบ่งพูก็จะเบ่งพูได้เร็วในส่วนของการเร่งการสุกแก่ซึ่งตอนนี้หลายสวนก็พยายามที่จะมองในประเด็นตรงนั้นนะครับที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเนื้อ เหลืองเหลืองเนี่ยเหลืองเรียบนะครับไม่ใช่เหลืองจ้ำขาวกรอบแข็งหวานมันอันนี้เป็นเรื่องของศัพท์ภาษา เรื่องของการตรวจสอบเนื้อทุเรียนโดยชาวสวน เราก็เจาะหางทดสอบดูส่วนถ้าเป็นเรื่องการ ตลาดเราก็คงไปดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งซึ่ง ซึ่งจากการตั้งข้อสังเกตจากผู้ดำเนินรายการเองนะครับหมอทุเรียนก็คิดว่า กรณีของการตลาดราคานั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรในการอ่อนตัวลงก็เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ความสุกแก่ยังไม่ได้ปริมาณผลทุเรียนไม่ได้เป็นไปดังคาดการไปเจอข้อมูลนะครับจากฐานข้อมูลทางด้านการวิเคราะห์ของบรรดากูรูต่างๆก็น่าจะไม่ตรงประเด็นแล้วครับ ผมเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงจากภัยธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศจากปัญหาการส่งออกทำให้ ประเด็นในเรื่องของปริมาณทุเรียนนั้นลดลงมากทีเดียว ดังนั้นในการเล่นการสุกแก่เรามาดูรายการพิเศษของทีมเกษตรรายการพิเศษใน ตลอดเดือนเมษายนนี้ผลิตภัณฑ์ในชุดบำรุงผลสร้างเนื้อเพิ่มน้ำหนักก็จะเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus Circon และ ที เค ซอยห้า ขนาด ห้า ลิตรนะครับหนึ่งแกลลอนแถมหนึ่งลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง ยี่สิบ ลิตร หนึ่งถังแถม ห้า ลิตรหนึ่งแกลลอน กลุ่มอาหารเสริมทางใบครับประกอบไปด้วยไมโครมิกเอฟเป็นอาหารเสริมสูตรรวม ที เค Cal ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนไฮแมกเป็นแมกนีเซียม ที เค ซี เป็นสังกะสีก็เป็นรายการ ห้า แถม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับคือ ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตร ในส่วนของผลิตภัณฑ์พิเศษอย่างเช่นซุปเปอร์ดีเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมไนโตรเจนขนาด ห้า ลิตรนะครับหนึ่งแกลลอนแถม หนึ่ง ลิตรโมฟลุตขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรเช่นเดียวกันนะครับโมฟลุตก็จะเป็นแคลเซียมเดี่ยวที่มีอัตราความเข้มข้นไปช่วยในเรื่องของการลดการหลุดร่วงนิปเป็นโบรอนครับ ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรอังจินินเป็นสารสกัดจากสาหร่าย ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร และถ้าเป็นขนาดถัง ยี่สิบ ลิตรก็แถม ห้า ลิตรนะครับรวมถึงในส่วนของ ซูเปอร์แอคชั่น ขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรและ ที เค Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนก็ เป็นขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดแกลลอนนะครับ ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรเช่นเดียวกันนี่เป็นรายการพิเศษตลอดเดือนเมษายนนี้ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรท่านรับสิทธิ์ได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ เมื่อเอิญมีประเด็นสอบถามมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าในการเร่งการสุกแก่การเพิ่มคุณภาพสีเนื้อของทุเรียนเนี่ยสูตรของทีมเกษตรมีอะไรบ้างนะครับสูตรของทีมเกษตรเราก็จะพ่นไปที่ใบและผลนะครับ ประกอบไปด้วยปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ที่อัตรา สามร้อย กรัม แล้วก็ตัวสำคัญตัวที่สองก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตที่เรารู้จักกันในอดีตนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่จะไปเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานเราก็ใช้ที่หนึ่งร้อยซีซี ตัวที่สามครับก็คือ ตัวนิปนิปก็คือโบลอนเดียว ซึ่งเราก็จะใช้นิปที่อัตราหนึ่งร้อยซีซี ส่วนในด้านของ ตัวต่อมาที่จะใช้กรณีใบทุเรียนที่ยังไม่แก่จริงช่วยเพิ่มการเข้าสีก็จะเป็นไฮแม็ก ไฮแม็กใช้ที่อัตราสามร้อย ซีซีนะครับ ถ้าในกรณีที่ใบเราแก่ดีแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เรามีผลผลิตรุ่นหลังเราป้องกันการหลุดร่วงนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเพิ่มหรือเปลี่ยนมาเป็นโมฟลุตเป็นแคลเซียมเดี่ยวทีนี้ในการพ่นนั้นหลายท่านอาจจะวิตกกังวลว่าถ้าเราพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้รุ่นหลังไม่โตหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเพราะว่าปัจจัยนี้ไม่ใช่เป็นเชิงบังคับแต่เป็นการสนับสนุนให้การเจริญเติบโตนั้น เ, เพิ่มทั้งคุณภาพเพิ่มเนื้อเพิ่มสีไปในเวลาเดียวกันอันนี้จะเป็นสูตรพิเศษจากของทีมเกษตร โดยในส่วนของการพ่นนั้นเราจะพ่นไปที่ใบที่ผลนะครับอย่างน้อยต้องสองครั้งก่อนการเก็บเกี่ยวก็ยี่สิบวันก็จะพ่นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้ง ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะ อ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นประเด็นข้อถกเถียงกันนะครับในเรื่องของกำหนดวันเก็บเกี่ยวคือในระบบราชการก็กำหนดไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ว่าในส่วนของสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นเราก็ได้อธิบายไว้แล้วครับว่าการสุกแก่ของทุเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยโดยประมาณ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าทุเรียนมีผลผลิตน้อย การสุกแก่ก็จะเร็วแต่ถ้าทุเรียนต่อต้นมีผลผลิตมากการสุกแก่เขาต้องช้าออกไปจากหนึ่งร้อยยี่สิบลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสิบสามวันจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพิ่มขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าวันมันก็จะเป็นในลักษณะตามความจริงนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ปริมาณของใบและจำนวนผลทุเรียนต่อต้นความสุกแก่จะเกิดจากปัจจัยตรงนี้ด้วย ในเวลานี้เนี่ยสีเนื้อไม่เข้าไม่เรียบมันก็จะเกิดข้อสงสัยถกเถียงกันว่าวันได้ทำไมเนื้อไม่ได้ขอย้อนข้อมูลกลับไปก่อนนะครับว่าใน แนวทางการศึกษาวิจัยของเรานั้นเราพบข้อมูลแล้วว่าการที่เราจะไว้ปริมาณผลผลิตทุเรียนต่อต้น ถ้าเป็นสภาพทุเรียนที่มีใบชั้นเดียวก็เรียกว่ามีความสมบูรณ์ต่ำในการที่เราจะกำหนดนั้นเราใช้เส้นผ่าศูนย์กลางคำว่าเส้นผ่าศูนย์กลางคือวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านลำต้นที่อยู่ตรงกลางไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้าคุณภาพใบเรามีแค่ชั้นเดียวคือใบน้อยใบไม่สมบูรณ์ เราสามารถว่าจะไว้ผลผลิตได้ประมาณสามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร เช่น ถ้าเราวัดไปสิบเมตรเท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้ได้แค่สามสิบผล ถือว่าเป็นอัตราที่เขาสามารถเลี้ยงดูผลผลิตได้ แต่ถ้าในกรณีที่เรามีคุณภาพใบดีปานกลางสมบูรณ์เป็นใบสองชั้น เราก็สามารถที่จะไว้ผลผลิตใน ทุเรียนต้นนี้ได้ โดยใช้อัตราระหว่าง ห้าถึงหก ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้ก็จะไว้ได้ถึงหกสิบผล ห้าสิบถึงหกสิบผล ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา มีคุณภาพใบที่ดีหมายความว่าเรามีทุเรียนพื้นสองใบ แล้วแตกใบอ่อนอีกใบในระยะผลเป็นใบสามชั้น ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไว้ผลผลิตได้ตั้งแปด เก้าสูงสุดก็คือสิบผลเท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้ ถ้าเรามีใบสามชั้นคือมีใบเดิมสองแตกใบอ่อนอีกหนึ่งในระหว่างผลเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในระหว่างมีผลผลิตและเขาแตกใบอ่อนได้ เราสามารถที่จะไว้ได้ตั้งแต่แปดสิบ แปดผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเก้าสิบก็คือเก้าผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรถึงหนึ่งร้อยผล ประเด็นเราต้องเข้าใจต่อไปอีกว่า ถ้าเราไว้ผลผลิตมากล่ะ มีผลกระทบแน่นอนครับ เพราะโดยพฤติกรรมเนี่ยในทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ก็ไม่มีอะไรที่จะเท่ากับพันธุ์หมอนทอง เขาจะรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ที่ใบ ตามกิ่งก้านสาขาแล้วเอามาเก็บไว้ที่ผล บางครั้งเขาอยู่จนกระทั่งใบนี่ร่วงหมดเลยนะครับ แต่ผลผลิตทุเรียนก็ยังคงดีอยู่ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองต่อก็คือว่าผลกระทบ ถ้าเราไว้ผลผลิตในปริมาณที่มาก เกินความสามารถ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตสภาพต้นจะทรุดโทรมทันที ในเวลาหนึ่งเดือน หรือสองเดือน หรือสามเดือน คำว่าทรุดโทรมนั้นหมายถึงเป็นลักษณะใบจะถ่าย อันเนื่องมาจากพลังงานทั้งหมดไปอยู่ที่ผลแล้วตัดไปขาย ภายในต้นไม่มีพลังงานเหลือ ตัวที่จะเป็นตัวกำหนดว่า สิ่งที่เราทำมานั้นถูกต้องมากน้อยเพียงใดอยู่ที่ การแตกใบอ่อน ผมเคยเรียนแล้วว่าถ้าสวนใดก็ตามใกล้จะเก็บเกี่ยวถึงวันเก็บเกี่ยวแล้วทุเรียนใบขยับแตกใบอ่อน นั่นคือคุณภาพและเป็นการทำสวนที่ดีที่สุด ทีนี้ถ้าเราตัดไปแล้วภายในเวลาหนึ่งเดือนแล้วเขาแตกใบอ่อนก็ยังถือว่าดีอยู่ ถ้าสองเดือนนี่ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ จริงถ้าสามเดือนนี่เท่ากับว่าอาการหนักหนาสาหัสเลย เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้จะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ว่าการดูแลจัดการของท่านนั้นดีมากน้อยเพียงใด วันที่เราจะตัดทุเรียนทุเรียนใบแลบอันนั้นคือดีมาก หรือถ้าตัดไปแล้วยี่สิบวันเขาแตกใบอ่อนได้ก็ถือว่าดี หรือถ้าไม่เกินสองเดือนก็ยังพอได้ครับ นี่คือตัวชี้วัดที่ เราหลังจากการเก็บเกี่ยว ทีนี้เราต้องมาดูอีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเราไว้ผลผลิตมาก การแตกใบอ่อนช้า ฤดูกาลถัดไป ฤดูกาลถัดไปนั้น ต้นนี้ ต้นที่แบกภาระตรงนี้เนี่ยเมื่อทรุดโทรมแล้วนี่นะครับ เขาก็จะออกดอกช้า หรืออาจจะไม่ออกดอก หรือไม่ให้ผลผลิตกับเราได้ นี่เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องสืบเนื่องต่อไปอีก ซึ่งเป็นผลกระทบในส่วนของระยะยาว ประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรเขาจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่ามันอัตราที่พอดี ในแนวทางนี้ผมมีคำตอบ ในเบื้องต้นไว้ก่อนเลยครับว่า ให้ดูเรื่องของระยะการพัฒนาใบ ถ้าในระยะที่เรากำลังดูแลผลผลิต ไม่ว่าจะเป็น สามสิบวัน หกสิบวัน เจ็ดสิบวัน เก้าสิบวันเนี่ย ถ้าเขามีการแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่าเรา เลี้ยงดูมาอย่างดีปฏิบัติอย่างดีและผลผลิตที่อยู่ในต้นก็ถือว่าในอัตราที่พอดี เขาจะแตกใบอ่อนได้ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด แต่เราต้องย้อนกลับมาดูอีกครับว่าผลกระทบ ถ้าในกรณีที่เราไว้ผลผลิตน้อยเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่ารายได้มันก็สูญหายอันนี้เป็นเรื่องที่เราทราบกันอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนต่อก็คือว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะให้ผลผลิตน้อยหรอกแต่มันน้อยเองโดยธรรมชาติอันนั้นคือส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นล่ะ ขนาดของผลครับเปลือกจะหนาผลจะโต ก็จะกลายเป็นทุเรียนที่ตกไซส์ น้ำหนักเกินห้ากิโลเราก็จะต้องเบนแนวทางการผลิตไปเป็นทุเรียนแปรรูปเป็นทุเรียนทอด ซึ่งราคาในปัจจุบันก็ดีอยู่อันนี้ก็คือ ช่องทางที่เราทำได้ แต่อยากจะฝากไว้แค่ว่าถ้าผลผลิตน้อยตัดแต่งน้อยเกินไปน้ำหนักมันก็เกินเปลือกก็หนาตีนหนามใหญ่ มันจะไม่ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการในลักษณะผลสด มันจะไปเป็นตลาดอื่นเป็นตลาด แปรรูปโดยการทอดหรือโดยการแช่แข็งก็แล้วแต่ครับอันนั้นเราจะไม่ลงไปลึกแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจต่อว่า ในทุเรียนที่อยู่ในสวนของเรานั้น มีต้นที่สมบูรณ์ต้นไม่สมบูรณ์และต้นที่เจ็บป่วยครับหมายความว่าเป็นต้นที่มีอาการรากและลำต้นเน่าหรือต้นที่มีอาการลำต้นเน่าด้วยความที่ว่าเรานั้นไม่ค่อยมีผลผลิตเราก็ต้องการที่จะไว้ผลผลิตผมเรียนเลยนะครับว่า ทุเรียนที่มีความเจ็บป่วย เราไม่สามารถที่จะไว้ผลผลิตได้เหมือนกับทุเรียนต้นปกติ ผมยกตัวอย่างเช่น ทุเรียนต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตรนะครับคุณภาพใบปานกลางเราไว้หกสิบผล แต่ถ้าทุเรียนต้นนี้เนี่ย เป็นลำต้นเน่า เราจะต้องลดปริมาณจากหกสิบผลลงมาเหลือแค่สามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรก็คือประมาณสามสิบผล นั่นหมายความว่า เราจะต้องไว้ปริมาณผลผลิตให้น้อยลง คือลดจำนวนผลลดจำนวนผู้ใช้พลังงาน หรืออาจจะต้องกลับมาดูอีกว่าถ้าสถานะของต้นที่เป็นอาการรากเน่าลำต้นเน่ามีความรุนแรงเราจะต้องไม่ไว้ผลผลิต เพื่อให้ ในส่วนของทุเรียนต้นนี้ มี เวลาในการไปซ่อมแซมคือพลังงานเนี่ยถ้าเอาไปเลี้ยงที่ผลต้นก็จะตาย เพราะพลังงานไม่พอแต่ถ้าไม่มีผล เขาก็จะนำพลังงานเหล่านี้มารักษาตัวเองมาปิดบาดแผลคือกลไกในธรรมชาติเนี่ยเขามีอยู่แล้วบางส่วนกับเราใส่ให้เขาไปอีกบางส่วน จึงย้ำว่า ผลผลิตในต้นที่มีอาการเจ็บป่วยนั้นเราก็ต้องไปประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า ทุเรียนต้นนี้สามารถจะไว้ผลผลิตได้หรือไม่ แล้วได้ปริมาณเท่าไหร่ เรื่องนี้เรามีงานศึกษาครับเป็นความรู้เป็นเทคนิคการจัดการผมอธิบายอย่างนี้ว่า ในระหว่างนี้เป็นผลขนาดเล็ก ในการเป็นผลขนาดเล็กเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะไปปล่อยแบบธรรมชาติไม่ได้ คือเราก็จะต้องลดปริมาณผลหมายความว่าเอาจำนวนผลให้ลดลง เพื่อให้เขามีพลังงานเหลือไปซ่อมแซมใบไปซ่อมแซมบาดแผลที่เกิดจากลำต้นเน่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติหลังจากนั้น เราก็ต้องกลับมาดูต่อว่าหลังจากที่เราดำเนินการตัดแต่งผลลดปริมาณผลเราทำการรักษา ลำต้นเสร็จ สิ่งที่จะเป็นคำตอบให้กับเราได้ก็คือ พื้นฐานใบเดิม ถ้า พื้นฐานใบเดิมของเรายังมีความสดใสอยู่ ใบไม่กล้านใบไม่ซีดใบไม่สลดนะครับโดยเฉพาะสีของใบกับความสดใสก็คือใบเด้งใบเขียวแสดงว่าสิ่งที่เราดำเนินการมานั้นถูกต้องแล้ว แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าลักษณะใบเริ่มจะซีดลงซีดลงแต่ผลโตนะ เราก็เห็นว่าผลมันโตถูกต้องครับ ผลกระทบตรงนี้มันเป็นลักษณะพฤติกรรม ถ้าเรายังคงเก็บทุเรียนไว้ในปริมาณที่มาก เราจะเริ่มเห็นความรุนแรงของต้นความเจ็บป่วยความเสียหายเกิดขึ้นหลังจากที่เราตัดผลต้นอาจจะต้องถึงกับล้มหายตายจากไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่รอถึงตรงนั้นนะครับสิ่งที่เป็นคำตอบประการแรก เรื่องของผลนะเราดูได้นิดหน่อย ผลโตผลสดใสหนามก็ยังเขียวอยู่อ่ะอันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สองครับตัวที่เป็นหลักคือพื้นฐานใบเดิมใบยังเขียวใบยังเด้งใบยังสดใสอยู่อ่ะตรงนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่หนึ่ง ที่สำคัญเราก็ยังคงรักษาปริมาณผลตรงนี้ไว้ได้ ประการต่อมาหลังจากที่ใบชุดนี้เขาพัฒนาเจริญเติบโตผลก็โตไป เราแต่งผลเรียบร้อยแล้ว เราไปดูต่อครับ ถึงเวลากำหนดสามเดือนเขาต้องแตกใบอ่อนถ้าทุเรียนต้นนั้นมีความเจ็บป่วยจากลำต้นเน่า เราลดปริมาณผลแล้ว เราดูจากพื้นฐานใบเก่าดำสดใสใบเด้งใบสดใสดีและถึงเวลาอาจจะหกสิบวันเจ็ดสิบวันแล้วเขาแตกใบอ่อน นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการที่เราจะไว้ผลผลิตทุเรียนเท่านี้ ตามที่ท่านไว้เดิม แต่ถ้าในขณะเดียวกัน ใบเขาเริ่มซีด ใบอ่อนไม่แตก ทั้งๆที่ใบเดิมก็ยังเดิมนั้นสดใสนั่นหมายความว่าท่านจะต้องกลับไปลดจำนวนผลอีกนะครับอันนี้คือกรณีต้นที่ ไม่สมบูรณ์ อันเกิดจากการเจ็บป่วย จากโรครากลำต้นเน่า คำตอบที่ดีที่สุด ที่จะเป็นตัวบ่งบอกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ก็คือ คุณภาพของใบ เดิมกับการแตกใบอ่อน ผมมีงานของผมเองนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการรักษาโดยการอินเจคในตระกูลของสารในกลุ่มของฟอสไฟต์กับอะโทนิก เราฝังไปจำนวนหกเข็มเจ็ดเข็มแปดเข็มบางต้นก็สิบเข็ม หลังจากนั้นคุณภาพใบเขาก็ยังปกติ พอถึงอายุเจ็ดสิบวันเริ่มแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่าทุเรียนต้นนี้เราสามารถไว้ผลผลิตได้ตามที่เราไว้ โจจนกระทั่งเก็บเกี่ยว บางครั้ง ในส่วนของ การแตกใบอ่อนอาจจะไม่ได้แตกตอน หกสิบเจ็ดสิบ วันเขาไปแตกนู่นเลยนะครับตอนใกล้เก็บเกี่ยว พอใกล้เก็บเกี่ยวเสร็จ เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิต ใบอ่อนก็แตกออกมานั่นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับ ต้นที่มีความเสียหายจากโรคลำต้นเน่าแต่ถ้าอาการยังไม่เป็นไปดังแผนงานนี้ เราก็จะต้องทำการลดจำนวนผลลงมาอีก โดยการลดตัดแต่งนั่นเองครับ ผลทุเรียน ผลทุเรียนเรามองว่าเป็นการเจริญเติบโตตามปกติแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็น ทุเรียนแสดงอาการหนามแดง หนามแดงยังไม่ใช่แค่คำตอบ แต่เราต้องไปดูลักษณะของหนามในระหว่างที่หนามเขาพลิกคือทุเรียนเนี่ยจะมีการพลิกหนามอยู่สองครั้ง ผลขนาดประมาณสัก สามถึงสี่สิบ วันครั้งหนึ่งก็ไปอีก ห้าถึงหกสิบ วันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นหนามตีนหนามเล็ก นะครับหนามหยี ก็คือหนามเรียวหนามเล็กหนามที นั่นหมายความว่าเป็นคำตอบว่าลักษณะของการเบ่งพลู เขาไม่ค่อยพัฒนา ก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่จะบอกให้เรารู้ว่า ทุเรียนของเรา จำนวนผลมากเกินไป ลักษณะหนามเป็นลายไทยความสมบูรณ์ไม่พอเราก็จะต้องมีความจำเป็นในการลดปริมาณผลลงมาอีก ในส่วนของอีกวิธีการหนึ่งก็คือการยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวออกไปเพื่อเปิดเวลาให้กับการพัฒนาผลได้เจริญเติบโตในการสร้างเนื้อให้เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีการไปบังคับน้ำจะไม่มีการถอยน้ำเราก็ปล่อยให้น้ำเป็นภาวะที่ปกติไล่เขาเจริญเติบโตตามภาวะเขาก็จะสามารถกลายเป็นทุเรียนภูเบ่งที่มีเนื้อปริมาณมากการสุกแก่อาจจะช้าออกไปแต่ก็ยังได้ปริมาณน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ